สวัสดีนะคะ นักเรียนชั้นม สี่ ทับสี่ทับห้าทับหกแล้วก็ทับเจ็ด ใน ครึ่งเทอมหลัง ของปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะก็เราจะเรียนกันประมาณเดือนมกรากับกุมภา นะคะอย่างเร็วก็ปลายกุมภาสอบปลายภาค อย่างช้าก็คงจะต้นมีนา สำหรับในส่วนหลัง นะคะ ของภาคเรียนนี้ก็จะเป็นเรื่องของความน่าจะเป็น นะคะเรื่องของความน่าจะเป็นค่ะ ทีนี้ ศัพท์คำแรก ที่หนูจะต้องรู้จักก็คือคำว่าปริภูมิตัวอย่าง ปริภูมิตัวอย่าง นะหรือว่าถ้าจะใช้ทับศัพท์เราก็จะใช้คำว่า sample space ส่วนใหญ่เขาก็จะใช้คำว่า sample space ภาษาไทยปริภูมิตัวอย่าง แต่ก็ไม่ค่อยมีคนพูดกันนะคะส่วนใหญ่จะใช้ทับศัพท์ว่า sample space sample space เนี่ยตามบทนิยามเนี่ยมันจะเป็นเซต จำได้นะคะเซต สัญลักษณ์ของเซตก็คือวงเล็บปีกา แล้วก็เขียนสมาชิก ลงไป เสร็จแล้วก็ปิดวงเล็บปีกา ไอ้เจ้า sample space เนี่ยก็เป็นเซตเหมือนกันนะคะเซตที่มีสมาชิก สมาชิกของเซตเนี่ยจะเป็นผลลัพธ์ ที่อาจจะเป็นไปได้ทั้งหมดของการทดลองสุ่ม อ่ะก็ต้องมีคำใหม่ การทดลองสุ่มคืออะไร นะคะ sample space เป็นเซตที่มีสมาชิกเป็นผลลัพธ์ที่อาจจะเป็นไปได้ทั้งหมดของการทดลองสุ่ม ทีนี้การทดลองสุ่มคืออะไร การทดลองสุ่มก็คือ นะคะการทดลองซึ่งทราบผลลัพธ์ ที่อาจจะเป็น อะไรได้บ้าง ทราบผลลัพธ์ที่มันจะเป็นอะไรบ้าง นะคะทราบได้ แต่บอกไม่ได้แน่นอนว่า ในแต่ละครั้งนั้นจะเกิดอะไร อ่ะอย่างเช่น บอกว่าให้โยนเหรียญหนึ่งเหรียญหนึ่งครั้ง หนึ่งเหรียญหนึ่งครั้ง ผล การทดลองสุ่มก็อาจจะเป็นหัวหรือก้อย นะคะการทดลองสุ่มก็อาจจะเป็นหัวหรือก้อยแต่เราไม่ทราบแน่นอนว่าในครั้งนั้นที่เราโยนเนี่ยมันจะขึ้นหัวหรือมันจะขึ้นก้อย แต่ผลลัพธ์ที่เป็นไปได้ทั้งหมดก็คือหัวกับก้อย นั่นคือการทดลองสุ่มนะคะแต่ถ้านักเรียนเอาผลของการทดลองสุ่ม มาเขียนในรูปของเซต นะเขียนรูปของเซตเซตนั้นจะชื่อว่า sample space นะคะชื่อ sample space อ่ะลองดูตัวอย่างแล้วกันนะคะ ถ้านักเรียนดูหนังสือเนี่ยตัวอย่างนี้จะอยู่ในหน้าหนึ่งร้อยสิบสาม หยิบหนังสือมาก่อนก็ได้นะคะอยู่ในหน้าหนึ่งร้อยสิบสามค่ะ ตัวอย่างเกี่ยวกับ sample space นะคะตัวอย่างเกี่ยวกับ sample space อ่า อันนี้เป็นแผ่นที่สองของครู ขยับนิดนึง ค่ะ ตัวอย่างที่หนึ่งค่ะอยู่ในหน้าหนึ่งร้อยสิบสาม โจทย์เขาบอกว่าให้ทอดลูกเต๋าหนึ่งลูกหนึ่งครั้ง นักเรียนดูโจทย์ดีๆนะคะว่าเขาถามอะไร ข้อนี้ให้ทอดลูกเต๋าหนึ่งลูกหนึ่งครั้ง สนใจแต้มที่ปรากฏ นะข้างบนคือสิ่งที่โจทย์บอกแล้วสนใจอะไร ดูสิ่งที่สนใจด้วยนะคะ ทอดลูกเต๋าหนึ่งลูกหนึ่งครั้ง สนใจแต้มที่ปรากฏเพราะฉะนั้นในลูกเต๋าหนึ่งลูกเนี่ยแต้มมันก็จะเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกอันนี้คือผลลัพธ์ที่ได้จากการทดลองสุ่ม นะผลลัพธ์ที่ได้จากการทดลองสุ่มก็คือแต้มที่สนแต้มที่ปรากฏนะคะขึ้นแต้มหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนะคะทีนี้ถ้าจะเขียน sample space นะคะ sample space เราใช้ชื่อเซตว่าเซต S นะ S เป็นชื่อเซตที่แทนคำว่า sample space นะคะ sample space เนี่ยเป็นเซต นะเวลาเขียนก็ S เท่ากับวงเล็บปีกกาเปิดเป็นเซต ของผลการทดลองสุ่มทั้งหมดนะเราทราบว่าทอดลูกเต๋าหนึ่งลูกหนึ่งครั้งเนี่ยผลลัพธ์ที่มันจะเป็นไปได้ก็หนึ่งคอมมา สองคอมมาสามคอมมาสี่คอมมาห้าคอมมาแล้วก็หก มีหกครั้งนะคะก็ปิด ตรงนี้ค่ะที่เราเรียกว่า sample space sample space หรือภาษาไทยปริภูมิตัวอย่าง sample space หรือปริภูมิตัวอย่าง นะคะข้อนี้เป็นการทอดลูกเต๋าหนึ่งลูกหนึ่งครั้งเพราะฉะนั้น sample space เป็นเซตนะคะที่ประกอบด้วยสมาชิกที่อาจจะเกิดขึ้นได้จากการทดลองสุ่ม เราทราบว่ามันจะเกิดอะไร นะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกแต่ไม่รู้ว่าในการโยนครั้งนั้นน่ะมันจะขึ้นอะไร นั้น sample space ก็เป็นอันนี้นะคะในการทอดลูกเต๋าหนึ่งลูกหนึ่งครั้งเวลาเขียน sample space เขียนแบบนี้นะคะจำดีๆลูก ต่อไปก็จะมาดูตัวอย่างที่สองกันค่ะ นะคะอยู่หน้าหนึ่งร้อยสิบสามยังอยู่หน้าเดิม นะยังอยู่หน้าเดิม เขาบอกว่า ให้เขียนปริภูมิตัวอย่างหรือ sample space นะคะหรือ sample space อันนี้จะมีข้อย่อยสี่ข้อด้วยกัน นะคะ ข้อหนึ่งบอกว่าทีมฟุตบอลกลงขันกับโทษลงแข่งกับทีมขอ ทีมฟุตบอลนะคะลงแข่งกับทีมขอกกขอเจอกันสนใจอะไร ดูด้วยสนใจอะไรสนใจผลการแข่งขันของทีมก่อ เฉพาะทีมก่อเท่านั้นนะคะผลการแข่งขันของทีมก่อซึ่งเวลาแข่งฟุตบอลเนี่ยผลมันก็อาจจะเป็น ชนะแพ้หรือไม่ก็เสมอผลเป็นไปได้สามอย่าง นะคะเราเรารู้แน่นอนว่ามันจะเป็นสามอย่างเนี้ยแต่ แต่จริงๆแล้วเวลาแข่งเราก็ไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นแต่เราคาดการณ์ว่ามันเป็นอันเนี้ยสามอย่างเนี้ยไม่มีอย่างอื่นนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเราจะเขียน sample space ก็ต้องเขียนว่า S S เป็นชื่อเซตนะคะเวลาเขียนเซตก็ควรจะมีชื่อเซตทุกครั้งด้วย S เท่ากับวงเล็บปีกาวงเล็บปีกานะคะ S เท่ากับวงเล็บปีกาแล้วก็ชนะ คอมมาแพ้คอมมาเสมอ แล้วก็ปิดวงเล็บ นะถ้านักเรียนทีมฟุตบอลก็แข่งกับทีมฟุตบอลขอ สนใจผลการแข่งขันของทีมกอ ซึ่งมันก็อาจจะเกิดขึ้นได้สามอย่างนี้ นะ sample space sample space เขียนแบบนี้นะคะ S เท่ากับวงเล็บปีกาเปิด เรารู้มันจะเป็นชนะแพ้หรือไม่ก็เสมอผลการแข่งขันไม่มีอย่างอื่นแน่นอนนะคะอันนี้คือ sample space นะ sample space อ่ะมาดูข้อที่สองค่ะ คราวนี้อะไรโยนเหรียญหนึ่งเหรียญสี่ครั้ง โยนสี่ครั้งแต่สนใจอะไรคะสนใจจำนวนครั้งที่ขึ้นหัว โยนเหรียญเดียวแต่โยนตั้งสี่ครั้งสนใจจำนวนครั้งที่ขึ้นหัว เพราะฉะนั้น sample space ก็คืออันนี้ค่ะ ศูนย์หมายความว่าทั้งสี่ครั้งนั้นไม่ขึ้นหัวเลย นะคะจำนวนครั้งที่ขึ้นหัวจำนวนครั้งที่ขึ้นหัวทั้งสี่ครั้งไม่ขึ้นหัวเลย นะคะต่อไปอันนี้ สี่ครั้งขึ้นหัวแค่ครั้งเดียว สี่ครั้งขึ้นหัวสองครั้ง ในสี่ครั้งที่โยนนั้นขึ้นหัวสามครั้ง หรือในสี่ครั้งที่โยนเหรียญนั้นขึ้นหัวทั้งสี่ครั้ง เห็นไหมคะจำนวนเหรียญไอ้โทษจำนวนครั้งจำนวนครั้งที่ขึ้นหัว ไม่ขึ้นเลยขึ้นหนึ่งครั้งขึ้นทั้งสองขึ้นสองครั้งขึ้นสามครั้งขึ้นทั้งสี่ครั้งที่โยน sample space อย่าลืมว่าต้องเขียนเป็นเซตนะคะ S เท่ากับวงเล็บปีกกา เขียนสวยๆลูกวงเล็บปีกกาศูนย์ไม่ขึ้นเลยคอมมาหนึ่งขึ้นหนึ่งครั้งคอมมาสองในสี่ครั้งขึ้น หัวสองครั้งคอมมาเลขสามในสี่ครั้งนั้นขึ้นหัวสามครั้งและคอมมาสุดท้ายค่ะใน สี่ครั้งนั้นขึ้นหัวทั้งสี่ครั้งเลยนะคะ sample space ต่อไปข้อที่สาม ข้อที่สาม นะคะเราผลิตหลอดไฟ หนึ่งพัน หลอด หนึ่งพัน หลอด ใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง นะผลิตหลอดไฟ หนึ่งพัน หลอดใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงสนใจอะไรคะนี่ สนใจจำนวนหลอดไฟที่เสีย เมื่อผลิตครบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก็แสดงว่าเขาผลิตเนี่ยใน ยี่สิบสี่ ใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงผลิตได้ หนึ่งพัน หลอด สนใจจำนวนหลอดไฟที่ที่เสีย นะคะ sample space ก็เป็นอันนี้ค่ะ ศูนย์หมายถึงอะไรหมายถึงใน หนึ่งพัน หลอดนั้นไม่มีเสียเลย ไม่มีเสียเลยนะคะเสียหนึ่งหลอดเสียสองหลอดเสียสามหลอดเสียสี่หลอดห้าหลอดหกหลอดเจ็ดหลอดแปดหลอดจนถึงเสียแม่งทุกหลอดเลย อันนี้พันแปลว่าผลิต หนึ่งพัน หลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงผลิต หนึ่งพัน หลอดเสียมันทุกทุกหลอดเลยเสียเสียทั้งพันหลอดนะคะเพราะฉะนั้น sample space นะคะ sample space สนใจจำนวนหลอดที่เสีย ไม่เสียเลย จนกระทั่งเสียทุกหลอด นะคะในยี่สิบสี่ชั่วโมงเขาผลิตได้ หนึ่งพัน หลอดเสียทุกหลอดเลย sample space S S ตัวใหญ่นะคะเวลาเขียน sample space S เท่ากับ sample space เป็นเซตค่ะเพราะฉะนั้นต้องมีวงเล็บปีกาเป็นเซตเป็นเซต ที่มีสมาชิกเป็นผลของการทดลองสุ่มนั้นนะคะ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม เราทราบแน่ชัดว่าตัวเลขตรงนี้จะเป็น สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ จนถึง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า เราก็คอมมาก่อนจุดสามจุดคอมมาแล้วก็ หนึ่งพัน นะคะเป็น sample space ของ จำนวนหลอดไฟที่เสียจำนวนหลอดไฟที่เสียเมื่อผลิตครบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง นะคะใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเราผลิตได้ หนึ่งพัน หลอด ไม่เสียเลยเสียหลอดเดียวเสียสองหลอดเสียสามหลอดเสียทุกหลอดที่ผลิตได้ นะคะ หนึ่งพัน หลอดเสียหมดเลยอ้าวละค่ะข้อสุดท้ายนะคะตัวอย่างนี้ข้อสุดท้าย เขาบอกว่าหยิบลูกปิงปองหนึ่งลูกข้อสุดท้ายนะคะหยิบลูกปิงปองหนึ่งลูก ข้อเดียวข้อเดียวข้อเดียวตัวอย่างที่สามค่อยเอาไว้ ชั่วโมงหน้าตัวอย่างนี้ตัวอย่างที่สองตัวอย่างเดียวพอนะคะ ฟังกันไม่ต้องเยอะเวลาเหลือเฟือค่ะ เขาบอกว่าหยิบลูกปิงปองหนึ่งลูก ออกจากถุง ออกจากถุง ซึ่งบรรจุลูกปิงปองสีขาวและสีส้ม นะคะ ลูกปิงปองสีขาวและสีส้ม สนใจว่าได้ลูกปิงปองสีใด สนใจ ว่าได้ลูกปิงปองสีใด อ่ะ มันก็มีขาวกับส้ม เพราะฉะนั้น sample space นะคะ sample space ในข้อนี้ก็จะเป็นสีขาวกับสีส้มเท่านั้น นะคะ เพราะว่ามีแค่สีขาวกับสีส้ม สนใจสีก็สีขาวสีส้ม ก็แค่นี้ก่อนนะคะสำหรับคลิปแรก เรื่องของปริภูมิตัวอย่างหรือ sample space นะคะ sample space ดูโจทย์ดีๆว่าโจทย์เขาสนใจอะไร สนใจอะไร sample space เป็นเซตนะคะ เป็นเซตใช้ชื่อว่า S นะ S S หนึ่ง S สอง S สาม S สี่ และ ห้า แล้วกัน แล้วแต่นะคะ เป็นเซต นะเป็นเซตวงเล็บปีกกานะ สมาชิกภายในเซตคั่นด้วยคอมมา ข้อนี้สนใจสี นะ สีซึ่งมีสองสีขาวกับส้มนะ sample space ก็มีเท่านี้ อ่ะ โอเค ทนฟังไป สิบสาม นาทีนะคะ เดี๋ยวดูว่าครูจะให้ทำแบบฝึกหัดไหม โอเคค่ะ เจอกันคลิปต่อไปนะคะ